รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะรักมีดี รักนี้ชื่นใจ รักแล้วสบาย อายทำไมกับความรัก ถึงฉันจะแปลก และเธอจะแกร่ง แต่รักนั้นมันแรง มาเรามารักกันให้ระเบิดเถิดเทิงระเบิดเถิดเทิงจะไม่ตะเลิดเปิดเปิงไปเที่ยวรักใครใคร ระเบิดเถิดเทิงความรักเรายิ่งใหญ่ ดังกว่าใครใคร ระเบิดเถิดเทิง
อย่านะเว้ย
ไอ้
อย่าทำแบบนี้นะ
ไม่อยู่แล้วเจ๊มัม
นะ
อุ้ยไม่นี่อย่าถอดเสื้อนะเดี๋ยวไฟช็อตนะ กอดกันทำไมอ่ะยืนกอดกัน
อะไร
มันบ้ามันดูสิมันจับก้นหนูด้วยอ่ะมันเป็นพวกจิตวิตฐานนะ
อ้าว
เอ้ยมาหา ช่วยหน่อยฉันคงทำอะไรไม่ถูกช่วยพูดหน่อย ฉันให้มาหาช่วยพูดอย่าให้เขาสร้างคดีแบบนี้ขึ้นมา
เฮ้ยไอ้อย่างนี้ดีกว่าประสิทธิ์ไปตามคนมาช่วยฉันจะพูดถ่วงให้
ถ่วงเวลาไว้นะ ฉันอยากไปตั้งนานแล้ว
เร็วๆนะ พนมนี่ปล่อยเขาเถอะ ไอ้ประสิทธิ์บอกให้ไปตามคนมาช่วยดันตามควายมาช่วยดู
เฮ้ยเจ้าคนมาช่วยเหรอ
อ้าว
ฉันว่าคนที่จะฆ่ากันตายไม่ใช่ใครหรอกฉันจะฆ่ามหามากกว่าเขาตามไม่จะมาช่วยเนี่ยไม่มีใครฆ่ากันตายไหนล่ะ
ตาย ตุ่มเองหรอกหรือ ไม่ทันมอง
โอ้ เอาอีนี่มาช่วยเหรอไม่เอาเว้ยไปเรียกนักข่าวมาดีกว่า
นี่ก็ช่วยแก้สถานการณ์ก่อนสิเร็วสิ
กาวาวเอ้ยไข่มาให้แม่กาซัก
ไอ้แก ไม่ใช่ลูกนะมากล่อมทำไมฮะ
เขาไม่ใช่ลูก
โอ้ยไม่ไหวแล้วเหม็นเต่ามากเลยคุณพี่อ่ะ
หน้าหล่อๆยังมีที่ไหนกัน
อ๋อนี่มันเหม็นของคุณน้านี่เมื่อกี้
เฮ้ยนี่ไอ้เพลงเมื่อกี้พอใช้ได้นี่หว่า
ฮะ
ร้องให้ฟังใหม่ดิ
แสดงว่าเขาชอบร้องเพลงร้องอีกร้องอีก
นี่เป็นในทุนอัดเสียงให้หน่อยนะ แม่กาก็หลงรัก
ตรงนี้ตรงนี้แกตรงนี้
ร้องตรงนี้ก็ได้ยินอยู่แล้วทำไมต้องไปร้องตรงนั้น
ก็มาใกล้ๆน่ะไม่ได้เลยไงอีนี่ตายนะ
ฉันตายแน่
เห็นกับคนขนาดนี้เทศแม่นะ
เร็ว
เฮ้ยอยากกินกาแฟ
มาหาช่วยเขาหน่อยที่กำลังได้ผลเลยนะ
เร็ว
ไม่เอามันมีนี่
มาหามาหาเร็วมาหา
มาหามาเถอะนะ
ฟังลง
เฮ้ย
มัน
ฉันไม่ใช่เมียเขาฉันไม่ใช่เมียเขาช่วยด้วย
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิ